พาไปดู พฤติกรรม มันชวนให้สงสัยนะครับว่า มันแปลก แปลกยังไงไม่รู้นะครับมี ตำรวจจราจร มาดักรถ ตรงนี้ อย่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นะวิ่งแล้ว เดี๋ยวเอาไปไหน เดี๋ยวพี่
ไม่ติดป้ายไม่ติดป้ายครับ
ฮะ
ไม่ติดป้าย
ไม่ติดป้ายออกไปทางไป
โอ้ครับ
แล้วกี้มันคือมาดักประชาชนอยู่ตรงนี้มาดักเพื่ออะไร คุณต้องอำนวยความสะดวกในการจราจร แล้วคุณมาดักตอนที่เขารีบเร่งรีบจะไปทำงานนี่มาทำเพื่ออะไรแล้ววิ่งหนีทำไมเกี้ ฮะคุณวิ่งหนีทำไมเขียนใบสั่งให้เขา
ผมไม่เขียนใบสั่งครับ
แล้วมาดักนี่จริงๆคุณต้องอำนวยความสะดวก ในการใช้รถ เป็นเจ้าพนักงานจราจรแล้วมาดักตามอย่างเงี้ย ฮะ จราจรเขาให้อำนวยความสะดวก แล้วคุณมาดักหน้าดักหลังอย่างเงี้ยช่วงที่คุณกำลังเขากำลังเริ่มเร่งทำงานเนี่ย ฮะ ไปแล้วนะ จราจรของจราจรกลางนะครับเนี่ย แยกประเวศนะครับ มาดักหน้าดักหลังชาวบ้าน นะกี้นี่เห็นบอกกันแล้วว่าคุณธนภัทรมา ไม่เข้าใจนะครับ เช้าเช้านะครับคนเร่งรีบที่จะไปทำงานแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไม่ใช่อะครับ นะ จะทำยอดหรือว่าจะอย่างไรนะ พอเห็นกล้องแล้ววิ่งหนีเลยนะหาตัวไม่เจอ นะ นี่คือการทำงานที่ผมสงสัยมากเลย นะครับตรงนี้ลงมาจากมอเตอร์เวย์นะครับมาจากบางปะอินหรือว่าระยองชลบุรี พอจะลงประเวศนะครับก็จะมายูเทิร์นตรงนี้นะครับมายูเทิร์นตรงนี้ปุ๊บก็จะมาเจอสองนายมายืนดักตรงเนี้ย จอดรถขวางหน้าบ้านเขาด้วยทางเข้าออกหน้าบ้านเขา นะ นี่คือ ตำรวจนะครับ ตำรวจจราจรได้รับมอบหมายให้ทำอะไรอะครับทำหน้าที่อะไร นะครับหนีเดี๋ยว จะลองขับรถตามดูพฤติกรรมตำรวจเหล่านี้ดูนะครับ สงสัยหลายครั้งแล้วชาวบ้านร้องเรียนมาเยอะแยะไปหมด ว่าพฤติกรรมของพวกท่าน มันเป็นที่น่าสงสัยนะครับ มันเป็นที่น่าสงสัยเราพาประชาชนหนีไปไหนแล้วไม่รู้เกี้ย นะ <laughs> วิ่งขึ้นรถหนี มันมีที่ไหนครับตำรวจหนีประชาชน มีการตรวจสอบโปร่งใสและตรวจสอบได้ นะครับ เดี๋ยวลองตามดูนะครับว่าจะอยู่มุมไหน เช้าเช้ามาเขาให้อำนวยความสะดวก รถจะขึ้นมอเตอร์เวย์มาดักจับนะครับ ผมเห็นแล้วว่าพฤติกรรม อย่างเงี้ยเป็นมาอย่างนี้นานแล้ว นะครับ เนี่ยมาดักตามมุมอับอย่างเงี้ยนะ มาดักตามมุมอับ ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปก็จะเจอทางหลวงไล่กวด <laughs> นะครับ จัดสรรปันส่วนกันยังไง เอาอำนาจที่รัฐเขามอบให้แล้วมาทำอย่างนี้นะครับ แล้วคุณบอกว่าคุณใช้อำนาจรัฐ นะครับตรงนี้เป็นมุมทางโค้งนะ ข้างบนเนี่ยข้างล่างนี่ถนนเส้นที่อยู่ใต้สะพานนั่นก็คือถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ แล้วเขามาดักตรงมุมอับ เนี่ยพอชาวบ้านนะถ้ารถปิกอัพนะถ้าขึ้นทางมอเตอร์เวย์ถ้าไม่มีหลังคาและมีคนนั่งท้ายกระบะขึ้นไปก็จะเจอตำรวจทางหลวง รอ เจ้านั้นก็ไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรแต่หยุดรถได้เอาการส่งมอบงานการแบ่งงานกันนะฮะแบ่งส่วนราชการเนี่ยเขา ไอ้นี่เอาไว้ชัดเจนว่าตำรวจทางหลวงมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ไม่มีครับท่านไม่ได้รับมอบให้เป็นเจ้าพนักงานจราจร นะครับเป็นตำรวจก็จริงแต่สังกัด กระทรวงคมนาคมสังกัดกรมทางหลวงใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยกับการจราจร ถ้ามีการร้องขอให้มาช่วยสกัดจับโน่นนี่นั่นคุณยังเป็นตำรวจอยู่นะครับ ต้องเข้าใจในเนื้อหาของ ระเบียบและขั้นตอนการปฏิบัติด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตำรวจตะกี้นี่พาชาวบ้านหนี นะครับใบสั่งก็ไม่เขียนใบสั่งก็ไม่เอามา <laughs> ใบสั่งไม่มีสักคนน่ะวิ่งหนีตะกี้คือขึ้นรถหนีเลยนะครับเห็นกล้องขึ้นรถหนีเลย เอาเดี๋ยวคอยดูเนี่ยเดี๋ยว <laughs> นี่พฤติกรรมแปลกๆของตำรวจประเทศไทยมันมีอย่างนี้จริงๆนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวจะไล่ตามให้ดูนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ